สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเมื่อกี้ไลฟ์สดเพื่อนๆเมื่อกี้ไลฟ์สดแบตเตอรี่หมดไหนจะมาไหนจะมา <laughs> จะมาเล่น เล่นเจ็ตเล่นสกีกันนะคะเพื่อนๆ <laughs> พี่หมื่นมาถีบหน่อย ชัดซี่ตู้มิด <laughs> ชัดซี่ตู้มิด พี่
Nicht jetzt dann da.
เดี๋ยวให้พี่หมื่นใช้ขาถีบเลย ตรงนี้มันไม่ชันเดี๋ยวไปต่อเดี๋ยวไปอีก เมื่อกี้ไลฟ์สดยายไลฟ์สดเมื่อกี้ ลมไปแล้วทีนึงคนห้ามมานะ นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ ห้ามมานะ เฮ้ยเดี๋ยวเอากล้องไปตั้งไว้ข้างหน้าโน้นดีกว่า เอายายได้เปิดคลิปหรือเปล่าล่ะ โอ้ยไม่ไปไม่ไป โอ้ย ตรงนี้หิมะมันน้อยเพื่อนมันขูดออกหมด หิมะหิมะมันน้อยไป มันไม่ลื่น โอ้ยมันมาอยู่แต่หิมะมันน้อย เราต้องโกยหิมะใส่กัน ไม่ไปไว้หิมะมันน้อย ดีนะที่ประตูดีนะที่มีประตูโอ้ยไม่เอา
Mach mir das Tor nicht kaputt.
จนกับวุดตัว
Mach mir das Tor nicht kaputt.
โอ้ย ชลุนซะ ชลุนซะ So wenig Schnee.
Ja.
Hast du Schluss?
Zur Mitte.
Mitte, weil Mitte,
Gras.
weil Stroh, Erde.
Warte
Soll ich da hochklettern? Nee.
Nee, warte nicht. ไม่เว้นเส้นเอาต่อ เส้นเอาต่อ
Nicht mit dem Topf dort.
Oh, gefährlich.
Gefährlich, ja, Top.
Äh, so gefährlich. Top gefährlich. Moment, noch nicht weg, ne?
Zu schnell mit dem Topf.
Top so. Ich hole ihn mal. Sack.
Was holst du?
มา มาใหม่ มาใหม่
Tut dir nicht weh, da. Denk an deinen Arm.
สนุกสนุก Moment, สวยเวก ฟิล์มสวยเวก มาสติ๊กไปต่อ โอ้ย
Ja, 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 ja. Fang du bloß an zu jammern, du. Gibt's einen Hintern wohl?
สนุกสนุก เข้าใหม่จัดเข้าสปีดสปีด
Ja, ja.
ว้าย
Okay, genug.
นี่ เส้นไม่หลุด
Was?
Ah, kalt.
โอเค Minus zwei Grad นะคะ
Was?
Drücken weg Drücken weg ลบสองนะคะลบสอง บรรยากาศลบสององศานะคะ หิมะสูงมากๆเลยตรงนี้ โอ้ยไม่ไหว ไป เข้าบ้าน หนาว ตอนแรกว่าไม่เล่น ลบสององศา ไลฟ์สด พอดีแบตหมดเพื่อนๆเลยได้เลยได้มาเล่น ไปมาเล่นหิมะตอน อากาศลบสององศา ว้าย ว้าย เหนื่อย เหนื่อย ไอ้ชับชัดสิไอ้ชับ
Das wird wahrscheinlich glatt mit der Zeit hier.
อืม เอาแพทเซนเป็นรุ่นตา ไปเพื่อนๆเข้าบ้าน เหนื่อย ออกกำลังกาย วันละนิดวันละนิด อันตรายเอากระมัง มันลื่นอยู่นะ แต่ว่ามันอันตราย ไป